กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของนี้ผมมาตามหากันนั่นคือ Pixel Crown นะผมหรือมงกุฎ8บิตอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกได้กันทั้งหมด 1,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปเพียงแค่ประมาณ 290 ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map Lucky Pixel Pet Simulator ครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้ครับผมบอกเลยไม่มีอะไรยากเลยนั้นเพื่อนให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนะผมที่เขาจะเขียนว่า limited UGC ที่เดิมนะผมอ่ะพอกดขึ้นมานะผมตอนนี้เนี่ยของนะผมเหลือประมาณ704ชิ้นนะแต่คน on ในเซิร์ฟนะผมมีประมาณ160คนนะที่ผมดูล่าสุดนั้นเพื่อนโดย160คนนี้เนี่ยใครที่เข้ามาทำนะผมหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยยังไงอย่าลืมรีบเข้ามาทำนะผมเพราะของเนี่ยมันทำค่อนข้างง่ายนะเพื่อน โดยขั้นตอนนะผมมีด้วยกันทั้งหมดแค่3ขั้นตอนนะเพื่อนอย่างแรกนะผมก็คือการที่เราต้องมีพลังเนี่ยค่าพลัง power นะผมตรงนี้อยู่ที่ 1,500 นะผมแล้วก็อย่างที่2นะผมก็คือการเปิด area นะผมหรือว่า unlock area 5เนี่ยเป็นจำนวน1ครั้งนะแล้วก็อย่างที่3นะผมก็คือการ on ให้ครบ4ชั่วโมงนะเพื่อนซึ่งทั้ง3 quest นี้นะครับคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะผมอันนี้เนี่ยผมว่า4ชั่วโมงเนี่ยยังไงก็ครบแน่นอนนะผมสำหรับ3 quest นี้นะอ่ะโดยขั้นตอนแรกนะผมใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยอันนี้เขาจะให้เพื่อนๆเลือกสัตว์เลี้ยงก่อน1ตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่น่าจะไม่ผิดอ่ะน่าจะใช่เลยอ่ะให้เพื่อนเลือกสัตว์เลี้ยงมาก่อน1ตัวนั้นเพื่อนพอเพื่อนได้สัตว์เลี้ยงมาอย่างนี้นะครับอันนี้ครับเขาจะให้เพื่อนทำการกดตีกล่องนะผมเพื่อที่เราจะได้สัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะครับเขาจะสุ่ม drop ตามกล่องนั้นเพื่อนผมย้ำนะผมเขาจะสุ่ม drop นะเขาไม่ได้ drop ให้เราทุกอันนั้นเพื่อนอ่ะเพื่อนก็กดตีไปเรื่อยๆนะผม โอเคเพื่อนก็จะได้เงินมาแล้วผมโดยประตูแรกเนี่ยตอนแรกเนี่ยอันนี้มันจะมีประตูอยู่นะผมแต่เนี้ยผมปลดล็อกไปแล้วไงประตูแรกมันจะใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 3,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมอ่ะการเพื่อทำการกดตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมจนเงินเพื่อนๆครบนะผมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็วิ่งไปเปิดประตูกันได้เลยครับผมอ่ะเก็บสัตว์เลี้ยงไปอ่ะคนไหนที่สัตว์เลี้ยงเต็มนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องไปลบสัตว์เลี้ยงก่อนนั่นเองนะผมอ่ะผมจะปล่อยมันแล้วกันนะผมแล้วก็หลังจากที่เพื่อนปลดล็อกประตูนี้มาเนี่ยพอเพื่อนๆถึงตรงนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถอัปเกรดได้นั่นเองนะซึ่งที่อัปเกรดตรงนี้ครับผมนี่เลยผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆนั้นเพื่อนเพราะนี้เนี่ยเพื่อนๆไหนที่มีเพชรเยอะๆนะครับผมแนะนำให้เพื่อนมาซื้อสัตว์เลี้ยงเพิ่มนะผมค่าพลังของเพื่อนเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นนั่นเองนะผมใครที่แบบกะเล่นไว้ก่อนเนี่ยเพื่อนก็สามารถมาเล่นได้เลยนะผมเพราะ map นี้เนี่ยผมมองว่า UGC น่าจะมาเพิ่มนั่นเองนั้นเพื่อนใครที่มีเวลาทำเนี่ยอันนี้เพื่อนก็สามารถเข้ามาเก็บเพชรแล้วก็มาอัปเกรดให้เต็มๆได้เลยนะผมอ่ะส่วนตัวของผมผมจะขออนุญาตอัพเป็นสัตว์เลี้ยง1ตัวแล้วกันนะ โอเคแล้วหลังจากนั้นผมจะอัพ speed สัก อันนึงแล้วก็อัพดูดสักอันนึงอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะผมเหลือไว้ประมาณ 1,000 นั้นเพื่อนแต่อันนี้ผมดีหน่อยครับผมมีผู้ใหญ่ใจดีครับผมให้สัตว์เลี้ยงผมมานะซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรเกิดอ่ะเนี่ยผมสัตว์เลี้ยงที่เขาให้ผมมาเป็นไง พี่ชายเองให้ผมมาโคตรตึงบอกเลยนี่ขออนุญาตใส่เอาบอกเลยครับผมโคตรโกงนั้นเพื่อนขออนุญาตตีโชว์เลยแล้วกันนะผมที่เดียวแตกนี่เลยโอเคครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนั้นเพื่อนใครที่สัตว์เลี้ยงเต็มเนี่ยอันนี้เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนรีบเอาไปขายนะเพื่อนเพราะการขายสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็ได้เงินนะซึ่งวิธีการขายสัตว์เลี้ยงนะครับให้เพื่อนกดทางด้านตรงสัตว์เลี้ยงหนึ่งทีนั้นเพื่อนโอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนกดคำว่า sell นะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนเลือกนะผมกดขายนะผมติ๊ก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 ให้มันหมดนั้นเพื่อน อ่ะพอได้อย่างนี้ให้เพื่อนกด sell เลยนะผมเห็นไหมผมขายสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยผมได้เงินเป็นหมื่นเลยนะเพื่อนซึ่งเยอะมากๆนะผมอ่ะกดขายครับผมโอเคก็แค่นี้ครับผมสำหรับการขายสัตว์เลี้ยงนะแล้วหลังจากนั้นผมเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่มีตังค์นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆก็เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยผมตีกล่องไปเรื่อยๆแค่นี้เลยนะผมแต่เกมนี้ข้อเสียมีอย่างเดียวผมมันไม่มี auto ให้เพื่อนนั่นเองนะซึ่งใครที่แบบ quest อะไรครบเสร็จแล้วเนี่ยคนไหนขี้เกียจเนี่ยก็สามารถ AFK ได้เลยอ่ะอันนี้ผมจะขออนุญาตเปิดประตูไปโลกที่5เลยแล้วกันนะผมก็ไม่รู้ว่าโลกที่5เนี่ยใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะผมเพราะตอนนี้เนี่ยผมเก็บอยู่โลก2เนี่ยผมมีเงินถึง130,000เลยนะเพื่อนอันนี้ผมจะขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะผม โอเค unlock นะผมโลกที่3จะใช้15,000นั้นเพื่อนเราไปดูโลกที่4กัน อ้าวผมพูดผิดนั้นเพื่อนผมก็ว่าอยู่โลก2นะเห็นไหมเพื่อนโลก2คือที่ผมอยู่นั้นเพื่อนอันนี้ครับผมจะเปิดต่อเลยแล้วกันนะผม โอเคครับผมใช้35,000นะเปิดไปอย่างนี้ชิลเลยนะผมเพราะเงินของผมเนี่ยตอนนี้เหลือต้อง400,000นั้นเพื่อน โลกที่4แสนเดียว โคตรไวนั้นเพื่อนอ่ะขอยัดแวะทีเดียวแตกไหมโอเคทีเดียวแตกโอ้โหเงินอย่างเยอะอ๋อก็คือเพื่อนๆคนไหนที่ยิ่งไปโลกเยอะนะครับอันนี้นะครับเงินก็จะ drop เยอะตามไปด้วยนั้นเพื่อนโอเคครับผม โลกที่เท่าไหร่ละ โลกที่4ละโอ้ชิลเลยโลกที่5เราใช้250,000เองนะผมเนี่ยครับถ้าคนไหนมีสัตว์เลี้ยงเทพๆเหมือนผมนะเนี่ยครับผมเล่นมาเนี่ยทั้งหมดแค่42นาทีนะจริงๆเนี่ยผมควรจะไปโลก5ตั้งแต่20นาทีละ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีครับผมเขาให้สัตว์เลี้ยงเรามาก็โอเคขอบคุณครับ ปลดล็อกกันเลย โอเคครับผมแล้วหลังจากนั้นนะผมก็ไม่มีอะไรละ quest ของผมนะผมก็เท่ากับว่า quest ของผมเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ on เวลาทั้งหมดอีก3ชั่วโมงเท่านั้นเองนั้นเพื่อน3ชั่วโมง20นาทีก็รับของชิ้นนี้ไปได้เลยแล้วก็ของชิ้นนี้ผมน่าจะรับนั้นเพื่อนแต่ผมคงไม่รับให้เพื่อนๆดูนะผมเพราะผมกลัวว่าถ้าผมรับรอรับให้เพื่อนดูเนี่ยผมน่าจะลงคลิปได้ประมาณ2ทุ่มนะผมกลัวของมันหมดก่อนนั้นเพื่อนผมก็เลยรีบตัดรีบลงให้เพื่อนไปทำกันดีกว่านั้นเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้จบยังไงก็อย่าลืมรีบเข้าไปทำกันนะผมอ่ะก็เป็นของฟรีง่ายอีกหนึ่งชิ้นนะผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ไปทำแล้วได้ของแล้วไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมเอาละผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าใครอยากได้มงกุฎไปใส่เฟี้ยวๆยังไงก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับผม